เฮ้ยอย่าโอ้ยตัดไม้ด้วยโจ๊ะโจ๊ะ <laughs> แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บกดปุ่มปั๊บเฮ้ยนี่มันอ้าวระเบิด เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Craft Runner วิ่งเก็บของคราฟสิ่งต่างๆ นั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นเจ้าสตีฟหรือเปล่านะ ตัวละครใน Minecraft ใช่ไหมเอ่ย แต่หน้าตาแบบนี้ไม่คุ้นเลยนะ ก็สำหรับในเกมนี้เราจะได้ทำการวิ่งไปตามทางนะครับผม แล้วก็เก็บพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ เพื่อใช้คราฟสิ่งของที่จุดปลายทางนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้นะครับผมเราจะได้ทำการคราฟอะไรกันบ้าง ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการคราฟของในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะฟรึบมาวิ่งซ้ายขวาปั๊บปั๊บ20 แล้วก็เปิดทาง เฮ้ยเหยียบปุ่มถูกต้อง โอ้โหปุ่มเขียวกับปุ่มแดง ไปเลยเพื่อน ได้ทองทั้งหมดประมาณ 80 ก้อนแล้ว เฮ้ยอย่าโอ้ยตัดไม้ด้วยโจ๊ะโจ๊ะ <laughs> นี่มีไม้ที่หลังจุดปลายทางจะคราฟอะไรเอ่ย กระโดดไปปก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 นี่ใช้ไม้จนเกลี้ยง เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเลเวลที่1อะไรวะเนี่ย <laughs> เหมือนจะเป็นขาของอะไรสักอย่าง โอ้โหคูณแบบว่าทองได้ด้วย ได้ทั้งหมด 1,000 กว่า ลุย รางวัล 20% ตัวละครตัวใหม่หรือเปล่านะ คราวนี้ก็ไปเก็บลาวาได้หรือเปล่าเอ่ย ว้าไม่ได้เอือตาย <laughs> เอาใหม่นะครับผม มาคราวนี้เก็บไม้แบบ2ชิ้น เฮ้ยเอ้ยโอ้โหได้ด้วย เราจะเก็บครั้งละ2ไม้ไม่ได้ ต้องวิ่งให้อยู่ตรงกึ่งกลางครับผม โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าทองโคตรเยอะเฮ้ยเอ้ยเก็บไม้ได้14ท่อนมาแล้วก็เฮ้ยอะไรเอ่ยหมุนตัวโอ้โหโจ๊ะโจ๊ะโอ้ยเก็บทองได้แบบมากมายฆ่า monster เฮ้ย พลาดกุญแจไปอันหนึ่งแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเจ้าไก่ <laughs> เรียบร้อย complete นี่คืออะไรเอ่ยมีการเลือกไก่นะครับอยากจะได้สีไหนสีนี้มาแล้วอุ้ยเดินได้ด้วยครับออกมาเป็นตัวตัวแบบนี้เลยเอาละคราวนี้ก็ลองปุ่มสีแดงหน่อยเถอะเฮ้ยกดปุ่มปั๊บเฮ้ยนี่มันอ้าวระเบิด คราวนี้ก็เหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ปุ่มเขียวเฮ้ยต้นไม้ตรงกลางโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ เดี๋ยวผมโอ้แล้วก็เก็บไม้แบบรัวๆได้ประมาณ12ท่อนปั๊บปั๊บทองก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมาก เดี๋ยวผมเราจะต้องเก็บทีละหลายๆต้นปั๊บปั๊บปั๊บ เก็บทองไปด้วยเอาละคราวนี้ก็ไม้34โป๊ะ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 โอ้โหหมุนสปินกำจัด monster นี่กุญแจปั๊บปั๊บ การสร้างคราวนี้อะไรเอ่ยโอ้โหไม้ของเรามีจำนวนเยอะเฮ้ยนี่มันอย่าบอกนะเกม Among Us เรียบร้อย <laughs> ใครเป็น Imposter จะสร้างไม่เอ่ยถ้าจะสร้างก็ดูโฆษณานะครับเรียบร้อยสร้างเลย มีบ้านด้วยคราวนี้ เราจะสร้างบ้านแบบไหนกันดี เฮ้ย แบบแรกก็น่ารัก แบบ2ก็อบอุ่น แบบ2ละกันปราบนี่สวยงาม เฮ้ย มีการ attack คนอื่นด้วยล่ะ โอ้โหระเบิดอะไรกันดีเอ่ย สัตว์เลี้ยงของมัน อย่า ตู้ <laughs> เฮ้ย ตายเลยปะโท คราวนี้ก็มา ลุยต่อ โอ้โห ด่านนี้ทำไมสภาพแวดล้อมแปลกๆไปนะเนี่ย แม่เมื่อไหร่จะได้ตัวละครตัวใหม่ เราต้องมาดูกัน น่าจะเป็นด่านโบนัส อื้อชึบ นี่ เก็บทองเรื่อยๆ เราจะสามารถเก็บได้ครบหรือเปล่าเอ่ยเฮ้ยจับ เฮ้ยจับ เมื่อกี้นี้ก็ได้หลายอันอยู่เพื่อน นี่มันกล่องอะไรเอ่ย ดูสิ ทุบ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  โอ้โห เปิดมาแล้ว นี่สมบัติอันล้ำค่า 760คูณ5พี่ซี่ โอ้โห โคตรบานทองตอนนี้ เฮ้ย 40% ดูร้านค้าหน่อยสิ โอ้โห unlock ใช้ 3,000 ทองงั้นเหรอ เฮ้ย ดูแต่ละตัวละคร แม่น่าสนใจ แล้วตรงนี้ล่ะ โอ้โห 5,000 ทอง ระดับทอง โอ้โห รางวัลพิเศษแน่นอน ธานอสก็มี โอ้โหขอปลดล็อกตัวนี้ก่อนละกัน นี่เลย สตีฟแบบว่าชุด diamond หรือจะเรียกว่าเป็นเจ้าโปรดีนะ คล้ายๆกับเกม Noob and Pro เหมือนกัน ลุย เปิดทางกันหน่อย มาเหยียบปุ่ม โอ้โห ลาวา หายออกมาเลย แล้วก็ตัดไม้ต่อ ปั๊บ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  เราจะต้องเก็บไม้ให้ครบทุกส่วน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเอ้ย โอ้ยกะจะตัดแบบว่าแถวละ3มันยากเหลือเกิน จึ๊บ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  ต่อเข้าไป ต่อเข้าไป 34 ชิ้น มีพวกศัตรูอยู่ ปั่นให้หมด จึ๊ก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  นี่ศัตรูที่ขวางหน้าขวางตา เฮ้ย คราวนี้เป็นสีเหลือง โอ้โห นี่มันหน้ายิ้มหรือเปล่าเอ่ย ไม้จะพอหรือเปล่านะ เหลือ 12 ชิ้น ถ้าทางจะไม่พอผม โอ้โห เกือบไป เฮ้ย 90% เฮ้ย นี่มันเจ้าธานอสนี่หว่ากำลังจะปลดล็อกกันแล้ว อุ้ย มีตัวละครตัวใหม่ให้ทำการลองใช้ เอ้ย ได้ด้วย โอ้โห โคตรโชคดี มาแล้วจ้า นี่ก็คือชายหนุ่มหัวโล้น มา มีหนวดมีเครา เฮ้ย ด้านหน้ามีปุ่มสีแดง เราห้ามโดนอย่างเด็ดขาด อาจจะโดน TNT ระเบิดใส่ได้นะเพื่อน โป๊ะโป๊ะมีไม้ให้ตัดอย่างเยอะแยะมากมาย ปึ๊บปึ๊บ14 ชิ้น เฮ้ย เอ้ย เอ้ย สีม่วงก็จะมีความคงทนนิดนึง แม่ราวาเยอะเหลือเกิน อย่าเผลอไปโดนนะเพื่อน สำหรับต้นนี้ก็ตัดได้ประมาณ 4 ชิ้น ต้นธรรมดาจะประมาณ 2 ชิ้น อย่า โจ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 นี่ เฮ้ย เก็บตรงนี้ไปสร้างต่อเพื่อน <laughs> เรียบร้อย เกือบจะเสร็จกันแล้วเมื่อกี้นี้ จะสร้างอะไรดีไหมเอ่ย สร้างละกัน เอาละโอ้โหสร้างเสร็จแล้วเพื่อน อุ้ยกังหัน แม่จะเอาแบบไหนกันดี แบบว่าแบบแรกละกันป๊าบเรียบร้อย โจมตีใครดีไม่เอ่ย จัดไป เอาละคราวนี้ก็ขอทำลายเจ้า creeper ละกัน ไป ตูมเรียบร้อยปะกลับบ้านเท่านี้ก็พอใจมาเปิดประตูหน่อยถ้าสมมุติว่าไม่เปิดโอ้ยก็จะชนตายแบบนี้เปิดประตูฟึบชอบเหลือเกินมีแอนิเมชันตอนเปิดด้วยมาปั๊บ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 เฮ้ยโอ้โหยมาทางซ้ายหน่อยอย่าเหยียบปุ่มนะเพื่อนมาได้ไม้เยอะแน่นอนปึ๊บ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 เอ้ยเอ้ยโอ้โหค้อนค้อน ใจเย็นใจเย็นโคตรอันตรายเราจะต้องเก็บทองให้ได้แบบว่าเยอะๆหน่อยนะเพื่อนอยากจะปลดล็อกสิ่งต่างๆใช่ไหมเอ่ยบินไป อย่านี่อยู่กลางๆแบบนี้โอ้โหโอ้โห ปาดกันให้หมด เก็บกุญแจคราวนี้สร้างสิ่งที่เป็นสีชมพูแม่รูปร่างแบบนี้เดี๋ยวก่อนอย่าบอกนะว่าเป็นเจ้าหมูอู้จมูกแบบนี้ใช่เลยชัดเจนเฮ้ยแต่ว่า <laughs> ได้มาเท่านี้เองปะโถเอ้ย 65% คูณเงินกันหน่อยเอาละ 4,000 กว่ากลับบ้านก่อน 80% แล้วไป ลุยเลยเพื่อนคราวนี้ก็โอ้มีแท่นกระโดดด้านบนตรงนู้นด้วยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ พลาดนิดหนึ่งไม่เป็นไร จึ๊บจึ๊บเฮ้ยจึ๊บจึ๊บโอ้โหโอ้โหเก็บได้ครบถ้วนกุญแจได้ละเพื่อนเฮ้ยจึ๊บเปิดกล่องปั๊บปั๊บปั๊บออกมาเพชรจำนวนมากมายไม่ใช่ทองสิเพื่อนไม่ใช่เพชรเอาละธานอส 100% เรียบร้อยโอเค เฮ้ยพี่โตปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่ได้ช่างก่อนละกันโอ้โหเจ้าธานอสข้าจะทำให้โลกใบนี้สะเทือนหายไปเลย มาดูการคับของของเจ้าธานอสกันหน่อยโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่กำลังแขนของข้าก็ดีเหมือนกันเฮ้ย อย่าเหยียบปุ่มแดงเดี๋ยวตายมาโป๊ะโป๊ะมีค้อนกันด้วยมาค้อนเทพเจ้าทอไม่ใช่แล้วใจเย็นโอ้โห ต้นไม้สีม่วงชื่นชอบเหลือเกินเพราะว่าจะได้ สร้างสิ่งต่างๆเอ้ย แม่จะหลุดออกมาข้างนอกเมื่อกี้ฮึบฮึบฮึบนี่หลบขวามาก่อนฮึบโป๊ะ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 34ท่อนน่าจะได้อยู่นะบิน ยาพลังปั่นนะผมหรือปึ๊บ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 นี่300สร้างหมูกันต่อปึ๊บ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 ลูกตาต้องมาแล้ว โอ้โห น่ารักสดใสจริงๆเรียบร้อยเหลือไม้อีกเยอะแยะจริงๆมาก่อสร้างสิ่งต่อไปเฮ้ยจึ๊บหุยสร้างบอลลูนโอ้โหเป็นสีด้านขวาละกันปราบสิ่งก่อสร้างของฉัน เป็นไงบ้านโคตรสวยเฮ้ยดินแดนถัดมาจะมีการสร้างอะไรกันนะน่าสนใจจริงๆนี่มันหน้าตาแบบว่าเหมือนเจ้าแฮกเกอร์เลยนะแต่ว่าเป็นรางวัลพิเศษน่าจะยังใช้ไม่ได้คราวนี้ก็โอ้โหจะได้ไม้เท่าไหร่เอ่ยโป๊ะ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 นี่ผมเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยตอกไปเรื่อยตอกไปเรื่อยเฮ้ยอุ้ยค้อนตรงนี้ท่าทางน่ากลัวใจเย็นธานอสคนตัดไม้บินไปเลยอย่าโป๊ะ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 เหมือนเดิมนี่พลังปาด เฮ้ย นี่มันโป๊ะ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 สีแบบนี้ ด้านหลังมีสีแดง อุ้ย มีการสร้างด้านข้างด้วย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่รู้ อยากจะรู้จริงๆ 41% เฮ้ย มังกี้ดีลูฟี่หรือเปล่าเอ่ย ท่าทางจะใช่นะ เอาละคราวนี้ก็ดูเหมือนด้านหน้าจะมีอุปสรรคชิ้นใหม่ให้เราได้เผชิญนะครับผม โอ้โหยลูกตุ้มทุบกระเด็น เฮ้ย ไม่โดนล็อก ไม่โดน ไม่โดน โอ้ย เมื่อกี้นี้มุมมองแบบว่าโคตรฉิวเฉียด แม่ใจสั่นไปเลยปึ๊บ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 16 ท่อนผ่านไป เนี่ยผม 20 ชิ้น คราวนี้ก็ได้ไม้เยอะเป็นพิเศษ เฮ้ย บินไป ปาดมันเนี่ยหมด พวกศัตรูจับจับจับ เก็บกุญแจ ขากันต่อ ปั๊บปั๊บเอ๊แดงๆแบบนี้ เฮ้ย ปูน้อยหรือเปล่านะ โอ้โห มีกล้ามด้วย <laughs> แม่สุดแสนจะน่ารัก เดี๋ยวก่อน เฮ้ย คอมพีทครับผม โอ้โห ครับเจ้าปู มา แล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างที่ทวีปแห่งใหม่กันเถอะเฮ้ย จึ๊บ 25 ไป เฮ้ย เจ้าหมู หรือว่านกกระจอกเทศ เฮ้ย เจ้าหมูละกัน อุตส่าห์แบบว่าเคยแบบสร้างออกมาได้ปลาเฮ้ย เจ้าหมูวิ่งเล่น น่ารักจริงๆ ก็สำหรับใน part นี้นะครับผม เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ถ้าอยากจะดูตอนหน้านะครับผม อยากจะรู้ว่าเราจะทำการ craft อะไรกันต่อนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ